แต่เดิมหน้าบ้านลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ปลูกสนมังกรครับ แต่ต้องการให้เราปลูกสนมังกรเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความลวดลายและความนุ่มนวลให้กับบ้านครับ และก็ได้ผลงานสวยผิดหูผิดตาขึ้นมาทันที เรามีสนมังกรมากมายหลายไซส์หลายขนาด พุ่มสวยๆแน่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ สวนคุณต้นครับ สนมังกรนะครับ อันนี้ไซส์เมตรแปดสิบนะครับ ส่วนตรงนี้ ไซส์สองเมตรยี่สิบ นะครับไซส์สองเมตรนะครับพุ่มอ้วนๆกลมๆนะครับ แล้วของที่ไซส์สามเมตรนะครับ พุ่มอ้วนๆแน่นๆกลมๆนะครับไซส์สามเมตรนะครับ ขอบคุณครับส่วนต้นเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญครับเพจไม้ขุดล้อมมาชมกิ่งคอยชลบุรีเพจไม้ล้อมไม้มงคลไม้ขุดล้อช่องทาง YouTube นะครับรักสวน ชาแนล ดับเบิลยู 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 รักสวน ดอท คอม รักสวนเป็นภาษาไทยครับคุณต้นเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญขอบคุณครับ